สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามศูนย์ฝึกกรมพลศึกษานะครับมารับชมเกมการแข่งขันฟุตบอลกรมพลศึกษานะครับกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประเภทขอนะครับแก่นนครวิทยาลัยครับพบกับมัธยมตากสินระยองนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับทางด้านของแก่นนครวิทยาลัยเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีส้มนะครับ ตากสินระยองก็ในเสื้อสีขาวเขียวนะครับ ย้ำมาอีกทีหนึ่ง ยัดเข้ามาตรงกลางแล้วพยายามจะล็อกหนีไปอาครับผ่านได้กรพัฒน์ เรา จ่ายลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านของราชลัญชกร แล้วทะลุมาแล้วครับตรงนี้ครับทิติบดินทร์เปิดเข้ามาตรงนี้เข้าชาร์จแล้ว ยังขวางได้ครับแล้วก็ได้ฟาวล์แล้วครับแบบนี้ ลูกเตะมุมเล่นสั้นมา แล้วเปิดเข้ามาด้านในแปดโอ้โหข้ามคานครับระยะ เผาคนที่เดียวแต่ว่าไม่ได้ครับ โอ้ดูภาพช้าครับ โอ้โยกมาจังหวะตรงนี้ครับแล้วได้เปิด โอ้ไม่มีตัวประกบแล้วนะครับแต่ว่าโดนใต้ลูกมากไปหน่อยครับ ยิงของราชลัญชกรวงจันทร์นะครับ ชยานนท์เกียรติทอง ชยานนท์ ออกไปทางฝั่งซ้ายครับ ภูวดิต โยกหนีมาชยานนท์ให้ต่อมากรพัฒน์แล้วยิงชัดแหลบออกไปครับ เปิดติดอีกครับมงกลับมาอ้าวแล้วมาเข้าทางตากสินระยองให้แล้วจังหวะที่ได้ยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ แล้วมีธงล้ำหน้าด้วยครับ ทิ้งยาวขึ้นมาครับ ครับต่อมาด้านหน้าข้างหน้ามีขยับข้างหน้ามีขยับแล้ววางข้ามมาจังหวะนี้สวยเลยครับเอาละครับทางด้านของแก่นนครแล้วล็อกมาโอ้โห มุมมันไม่เหลือแล้วครับ แต่ว่าถือว่าทำได้สวยนะครับเกมนี้ แน่นอนก็ต้องพยายามชิงเหลี่ยมกันเล่นนะครับ ปรวัติหยอดมาที่เสาสองแล้ว ไม่โดนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ จบครึ่งแรกไปทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ครับ0-0ครับ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ พลังในเกมรุกของมัธยมตากสินระยองครับแล้วก็พลังในเกมรับของแก่นนครวิทยาลัยครับ ครึ่งหลังเริ่มนะครับมัธยมตากสินระยองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เตะอัดมาบอลลอยโด่งๆหนุนเข้าไปอีกทีนึงครับ เอาครับบอลของมัธยมตากสินระยองจ่ายพลาดแต่ว่าก็ยังเอากลับมาได้เร็วครับ แล้วประวัติโอ้โหทิ้งมาตรงนี้สวยเลยครับเอาครับลากมาแต่ว่ามันไม่เข้าทางครับแล้ว แก้ง่ายๆครับ โอ้กล้าเล่นเหลือเกินครับทางด้านของแก่นนคร แล้วไหลต่อขึ้นมาข้างหน้าเอาตรงนี้ไม่มีธง คุณานนท์จี้ใส่ครับคุณานนท์ให้มา แล้วเล่นไม่ได้ครับธนพัฒน์ชัยนุ แล้วเปิดสวนกลับเข้ามาก็ออกหลังไปเลยครับ เอาเสียหลักแล้วตรงนี้บอลของทางด้านมัธยมตากสินระยอง ให้เข้ามาด้านในแล้วแทงออกมาซ้ายปิยวัฒน์ทองเจริญไหล โอ้ลงมาเกือบเป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยครับ ดูภาพช้าครับจังหวะให้แล้วเนี่ยครับทะลุมาตรงนี้ไม่มีธงล้ำหน้าชัดเจนนะครับ แต่จังหวะที่ยิงไม่รู้ว่ายิงหรือจ่ายครับ เอาละครับลุยต่อมา ราชลัญชกร เปลี่ยนออกมาขวาตรงนี้สวยครับ แล้ว แต่ลากจี้เข้ามาไม่มีอะไรครับบอลยังเป็นของมัธยมตากสินระยอง ราชลัญชกรอีกทีหนึ่ง หาช่องยิงแล้วลงนี้ 1-0 เลยครับ 1-0 ครับที่ทางด้านของมัธยมตากสินระยองขึ้นนำครับ โอ้เจาะไม่เข้าครับจนต้องยิงไกลครับ ดูภาพช้าครับ โอ้โห นี่ครับ หาช่องแล้วแล้วพอสบช่องยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหและยิงคมกริบเลยครับ ดูกันอีกทีครับ โอ้แฟนๆได้ปลดปล่อยเลยครับทางด้านของมัธยมตากสินระยองครับ นี่ครับหาช่องเจาะไปไม่ได้ต้องยิงไกลครับแล้วก็โอ้โหยิงสุดสวยเลยครับ1-0ครับที่ทางด้านของมัธยมตากสินระยองขึ้นนำครับ เปิดเข้ามาโหม่งสกัดได้ครับแถว2ภูวดิตอ่าวช้าเสียบอลแล้วสวนกลับขึ้นมาครับอ้าวสถานการณ์2-1 2-1 ตรงนี้ครับ แก่นนครแล้วดีดไม่ดีอีกครับโอ้ หนุนขึ้นมาใหม่อีกทีนึงครับ โมงสกัดมาอ้าวบอลของแก่นนคร ยังไม่ได้หนุนข้ามมาอีกทีครับได้ที่ร่มเกล้า มงมาให้ที่ร่มเกล้าจันเรืองแล้วตัดสินใจยิงเลยครับแต่ว่าก็ไม่เข้ากรอบ ยังเอามาได้ครับ ให้มาครับตรงนี้ ลากหลุยมาแล้วซัดลูกนี้ก็ยังเข้ามือครับ สุภชัยศรีลารักษ์ครับ เปิดยาวเลยครับ เกี่ยวไม่ติดครับเอายังได้บอลอยู่นะครับทางด้านธนพลแก่นภักดีธนพล คืนกลับมาครับร่มเกล้า หยอดขึ้นมาด้านบน คทาวุธให้ไม่ดีแล้วเปิดข้ามมาเดี่ยวเดี่ยวโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหโอกาสเน่งๆของแก่นนครไม่ได้ครับดูจังหวะก่อนหน้านี้หน่อยครับของทางฝั่งแก่นนครครับน่าจะได้เหลือเกินครับยกเข้ามาตรงนี้ครับ ไปเล่นยากนะครับ เสียดายบอลไม่ยอมเตะออกแล้วกลายเป็นโดนเปิดเข้ามาแต่นี่ครับโอ้โหยิงไม่เต็มเท้าเองครับทางด้านของธนพัฒน์ชัยนุ ธนพล ปั่นลูกนี้แล้วปัดได้ครับโอ้โห ทางด้านของปานิธิครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับ โอ้จังหวะที่ได้ปั่นฟรีคิกตรงนี้ครับ บอลโค้งมาแล้ว บินปัดได้ครับ ลูกเตะมุมเปิดเข้ามาโมงสกัดได้ จังหวะ2ยังเป็นของทางฝั่งแก่นนคร โด่งเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ยังโมงสกัดได้ครับคทาวุธ แล้วเคลียร์ทิ้งออกมาอีกทีหนึ่ง หนุนขึ้นมาใหม่ เอาบอลลงมาได้ครับ เปิดโด่งๆมา แล้ว ครับให้มาตรงนี้ครับสวนกลับมามัธยมตากสินระยองล็อกใส่เข้ามาด้านในมีเพื่อนให้อยู่ไหมไม่ให้ลากมาเองแล้วยิงจบตรงนี้ติดบล็อกแล้วยิงอีกทีหนึ่งก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ครับจะหลุยมากรพัฒน์ไม่ได้ครับเคลียร์ทิ้งออกมาแล้วจะสวนกลับให้ทะลุมาเอาละครับเอาละไหลต่อมาตรงนี้ของแก่นนครแตะยาวเกินไปแล้วสไลด์ได้ครับโอ้โห ลูกเตะมุมครับของทางด้านมัธยมตากสินระยองแน่นอนครับเล่นสั้นครับ ครับวนมา แล้ว ให้มาตรงนี้ไหลต่อครับสวนกลับของแก่นนครแล้วครับ แล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับ โอ้ผู้ตัดสินยังให้โอกาสนะครับยังไม่เป่าหมดนะครับ ทุ่มเข้ามา แล้วโอ้โหยังขวางกันอยู่แก่นนครยังได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเกมนี้ดุเดือดสุดๆเลยครับ แต่ว่าจบเกมครับเป็นทางฝั่งของมัธยมตากสินระยองครับที่ เอาชนะแก่นนครวิทยาลัยไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข9ครับราชลัญชกรวงจันทร์นะครับ โอ้สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยครับทั้งสองทีม ต้องบอกว่าไม่มีทีมไหนที่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับแต่จังหวะสุดท้ายที่เฉียบคมกว่าเป็นของมัธยมตากสินระยองครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดนะครับแล้วพบกันนะครับในวันที่2นะครับกันยายนสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ